สวัสดีครับ สวัสดีชาวแพรวทุกคนนะครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับเยอะมากเลย มองใกล้ๆคือแบบออร่าพุ่งมากจริงๆ
โอ้ขนาดนั้นนะครับ
เป็นคนยิ้มมีเสน่ห์มากเลย มีใครเคยบอกไหมคะ
โอ้ ไม่ค่อยครับไม่ค่อยครับโอเคนะฮะ
อ๋อไม่ค่อยหรอแฟนคลับเขาไม่บอกน้องโอมเลยเหรอจ๊ะว่าเขายิ้มมีเสน่ห์มากๆ เอาล่ะน้องโอมมานั่งกันก่อนเลยนะคะ
ครับ เรียนเชิญครับผมครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเส้นทางในวงการบันเทิงเนาะตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่องเอาจริงๆ
ครับผมพูดถึงแค่ ตอนนี้ถ่ายอยู่สามตอนสี่เรื่องครับผม
โอ้โห สี่เรื่องไม่เรียกว่าประมาณหนึ่งแล้วจ้ะเรียกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นผลงานเพลงด้วย
ครับ ครับผมเป็นเพลงพื้นที่เสียงครับผมเป็นโปรเจกต์ของ JOOF Original ครับผมแฟนคลับครับ
อ่า เพลงดังนะเพลงเนี้ยได้ยินบ่อยเลยนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าขอย้อนไปสมัยเด็กๆก่อนเลยได้ไหม
ครับ
เห็นว่าจริงๆแล้วโอมเป็นคนที่มีความฝันหลายอย่างมากๆตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรบ้างคะ
ครับผม คือถ้าย้อนไปตอนเด็กเนี่ยก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มี passion ผมชอบเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบิน
อ๋อ
คือแบบว่าทางที่บ้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะทำงานอยู่สนามบินคุณลุงก็จะแบบว่าเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็จะคอยปลูกฝังเรามาตลอดว่าเอ้ยเฮ้ยเป็นอย่างนี้นะลูกมันแบบเป็นทำงานอย่างนี้มันมีเกียรติแล้วแบบว่า
ค่ะ อ่า
เฮ้ยงานอย่างนี้แบบว่าโอ้ยเราสนใจอะไรครับผมคือเราไม่ได้ไปดูเครื่องบินทุกๆปีแล้วเราก็ชอบอะไรครับผมจนเราเป็นความชอบจนมาถึงแบบจนทุกวันถึงทุกวันแสดงเนี่ยจริงๆเราเป็นคนที่ขี้อายมากเราเป็นคนที่แบบว่า
อืม ค่ะ อืม อ่า
เป็นเด็กเด็กน้อยขี้อายแบบว่าแค่ไปยืนหน้าห้องแบบว่าคนเยอะๆอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็แบบว่าโอ้ยก็มือสั่นเท้าสั่นแล้วบอกว่าแบบบอกเพื่อนพูดเลยพูดเลยอะไรเงี้ยตอนตอนเด็กๆประถมอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืม อืมอืม อ๋อเข้าใจแบบไปยืนพูดหน้าห้องอย่างนี้ไม่ได้ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ครับเราเลยสนใจด้านแบบเบื้องหลังมากกว่าเราชอบแบบงานเบื้องหลังงานอะไรแบบขี้อายเราก็อยากให้เขาได้แบบอยากให้ตัวเราได้ฝึกฝนได้แบบเอ้ยเราก็ลองดูอะลองแบบว่าไปเจอคนเยอะๆแบบว่าแล้วเราก็ได้เรียนรู้ได้แบบว่าการแบบ
เออ อ๋อ อืม อ่า
communicate ต่างๆอะไรแบบว่า
ค่ะ
ก็สนุกดีครับจนกระทั่งมาประกวดอ่าอ่ารายการ Channel Asia New Star Model นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับจนได้ไปประกวดที่ประเทศเกาหลีแล้วก็กลับมาเซ็นสัญญาอย่าไปกลัวถ้าเรากลัวเนี่ยถ้าเรากลัวได้แต่เราเลือกที่จะโอเคลองดูถ้าดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าต้องทำในสิ่งที่ดีนะครับทำสิ่งที่ดีทำไปทำให้มันเต็มที่เราลองว่าจะได้แค่ไหนอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ อืม อื ม ค่ะ อ่า
เต็มที่กับเขาอะ
แล้วอย่างนี้อย่างที่บ้านเราทำเบื้องหลังอยู่แล้วเนาะเขามีการแบบแนะนำอะไรเราบ้างไหมคะ
ครับ โอ้ยแนะนำจริงครับคือตั้งแต่ต้องย้อนกลับไปคือตอนช่วงเอ่อประมาณมปลายผมก็ได้เป็นต้องทำงานพิเศษด้วย
อ่า
เรียนไปก็จะทำงานไปคุณพ่อก็จะสอนงานแบบว่าคุณพ่อจะทำสาย
อืม
post production
อ๋อ
จะแบบว่ามีการตัดต่ออะไรอย่างนี้
ค่ะ
เราก็รับงานพิเศษเลยแบบว่าเหมือนแบบรับแบบเทปเหมือนตัดต่อละครอะไรครับผมอะไรอย่างนี้แบบอ่าแบบว่าตัดต่อเทปละอ่าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมันเทปละสองพันห้า
ค่ะ เอ้ยได้อยู่
ละครเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกตอน
โอ้
แล้วก็ตัดเอ้ยก็ยังดีแบบว่าใส่เสียงเดินใส่เสียงอะไรแบบเสียงเอฟเอฟเฟกต์ช่วยเขานิดๆหน่อยๆแบบ
เออเออเออ ค่ะ
จนเราฝึกฝนไปเรื่อยเราเริ่มชอบ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้ยงานวงการบันเทิงเนี่ยเป็นงานที่
อืม
งานที่แบบ น่าสนใจน่าแบบเป็นคนที่แบบครีเอทีฟสูงมากอะไรครับผม
อืม อ๋อแต่ดีเลยนะเหมือนเรามีโอกาสได้ทำเบื้องหลังด้วยพอมาอยู่เบื้องหน้าเราก็จะเข้าใจ
ใช่ครับ
production
ใช่ครับ
ของคนเบื้องหลังทั้งหมดเนาะ
กว่าแบบงานจะออกมาแต่ละงานเนี่ยอย่างแบบอ่ายกตัวอย่างงานอีเวนต์อะไรเงี้ยโห
อ่า ค่ะ
กว่าจะออกมาเป็นแบบอย่างนี้ได้เนี่ยทีมงานแต่ละคนเนี่ยจะเหนื่อยหนักมาก
อ่า เนาะ
นะครับผมใช่ใช่ครับ
วางแผนกันหนักมากจริง
ใช่พี่ๆอย่างถ้าเราอยากพูดเก่งเราก็จะมาคุยกับพี่ๆ เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ๆว่าไป เออ
ใช่
น่ารักมากเลยนะคะแล้วอย่างเงี้ยเราทำงานมาก็ค่อนข้างนานเนาะแล้วก็มีผลงานมาเยอะมากเลยมีช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปแล้วมันท้อจังเลยมีวิธีการจัดการกับความท้ออย่างนั้นยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆผมว่าทุกคนมีความท้อนะครับทุกคนแบบว่าเวลาผมท้อเนี่ยผมเลือกที่จะเหมือนแบบพักพักสมองอยู่กับตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
ทบทวนทบทวนตัวเองว่าเราทำอะไรเราเหนื่อยมากไหม
ค่ะ
ถ้าเหนื่อยมากพักแป๊บหนึ่ง
อืมอืม
นอนแป๊บหนึ่งแล้วทำใหม่อะไรครับผมทำให้มันแบบเต็มที่มากที่สุด
อืมอืม ค่ะ อืม
ทุกคนมีความฝันทุกคนมี passion นะครับผมแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดขอแค่ทำไว้ก่อนวางแผนแบบหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้แผนที่สี่ไม่เป็นไรวางแผนห้าต่อว่าเราจะทำไงเพื่อให้อย่าละสายตาจากเป้าหมาย
อ๋อ
ดีกว่าครับนี่คือผมจะเตือนตัวเองเสมอว่าต่อให้ยังไงเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องแบบว่าอย่าละทิ้งเขาเลยอะไรครับผม
อ่า มุ่งไปให้ถึง
มุ่งไปให้ถึงครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับโอมหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
เป็นหนึ่งคนที่มีข้อคิดในการทำงานดีมาก
ก็ ตอนนี้ก็ถ่ายทำนะครับละครศึกเสน่หาไกรทองชลวันนะครับทางช่องแปดนะครับผมแล้วก็ถ่ายซีรีส์นะครับ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับแล้วก็กำลังจะเปิดกล้อง
ค่ะ
หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับผม
โอ้โห
แล้วก็วันที่สองมีนาคมนี้ครับจะพบกันในบ่วงใบบุญครับผมสองมีนาคมนี้ทางช่องแปดครับผม
ค่ะ โอ้โหผลงานการแสดงเยอะมากมีอีกไหมคะ
เอ่อจะเรื่อยๆทาง ไอ จี นะครับผมโอมธิติวัฒน์ไปติดตามนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอเค ได้เลยค่ะอัปเดตผลงานทุกอย่างได้เลยทาง
เด็กน้อยฮะ
ไอ จี นะคะ
ครับผม